สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคริปโตอัปเดตอีกครั้งนะครับพบกับผมเต้เดี๋ยวนี้เราลองมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆกันบ้างนะครับพร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย
คลิปนี้สนับสนุนโดย OKX OKX เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตคู่ใจพี่ศรี มีฟังก์ชันการลงทุนต่างๆที่ใช้งานง่าย ไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด Derivative Futures Option รวมถึงฟังก์ชัน Trading Bot ซึ่งมี Bot Marketplace ซึ่งเราสามารถเข้ามาติดตามกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งมีการแชร์ไว้ใน Bot Marketplace ของนักเทรดที่มีประสบการณ์ ฟังก์ชันเทรดในตลาด futures รองรับทั้งนักเทรดมือใหม่และนักเทรดในระดับมืออาชีพ เพื่อนๆที่สนใจจะเปิดบัญชี OKX ผ่านลิงก์แนะนำของพี่ศรีจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมเทรด 25% ตลอดชีวิต ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้ครับ
ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันนะครับเราต้องมาดูย้อนของเก่ากันก่อนนะครับสำหรับของเก่ารอบนี้นะครับเราลองมาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับรอบที่แล้วนะครับใน time frame day และ 4 ชั่วโมงนะครับจะเห็นได้ว่ามี bullish divergence นะครับอยู่ด้านล่างที่เป็นเส้นสีเขียวสะท้อนแสงนีออนนะครับแล้วก็ดันกราฟขึ้นมานะครับทำให้ทะลุขึ้นมาด้านบนเลยนะครับแต่ว่ายังคงติดแนวต้านที่เป็น hidden bearish divergence นะครับที่อยู่ใน time frame day แล้วก็ 4 ชั่วโมงอยู่นั่นเองนะครับ ปัจจุบันจะเห็นได้นะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วได้บอกไว้แล้วนะครับว่าทางเลือกของ Bitcoin เนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะครับ แล้วก็ call กับ put เนี่ยค่อนข้างที่จะบีบมากๆนะครับทำให้ไม่สามารถบอกได้นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เขากำลังจะบอกว่าเลือกทางใดกันแน่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันราคาของกราฟนะครับค่อนข้างที่จะเกินกว่า sideway มาแล้วนะครับ แต่ว่าราคาของออปชันนะครับกำลังเลือกทางครับ จริงๆแล้วเนี่ยปกติจะต้องเป็นตัวถ่างที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าพอบีบอย่างเงี้ยมันจะเป็นสัญญาณนะครับที่จะบอกได้ว่าราคานะครับพร้อมที่จะ spike นะครับไปทางใดทางหนึ่งนะครับอย่างรุนแรงนะในช่วงเวลารอบสัปดาห์ เพราะว่าจริงๆแล้วในรอบเดือนหรือรอบ week นะครับยังคงเห็นได้นะครับว่ายังไม่ใช่จุดกลับตัวขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเราเล่นกับ time frame เล็กนะเราก็เล่นในรอบสัปดาห์ด้วยนะครับเพราะงั้นเราก็ต้องวิเคราะห์ทุกอย่างรวมๆกันนะครับ ในฝั่งของ ethereum ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ call กับ put option เนี่ยบีบอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับมีการ spike กลับมาด้านบนแล้วนะครับ หลังจากที่ถึงเป้าของรอบ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะ rally นะครับตาม Bitcoin ขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะเป็น bear flag หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์พร้อมกันนะ ก่อนเข้าที่ปัจจุบันนะครับจะต้องมาดู CME นะครับรอบนี้ครับ CME วันศุกร์ที่ 15 นะครับ settlement อยู่ที่ช่วงของ 26475 นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Deribit อยู่ที่ช่วงของ 26575 นะครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคานะครับควรจะต้องปิดต่ำกว่า 26475 นะครับ เดี๋ยวลองไปดูนะว่ามันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ และถ้าเกิดดู settlement ที่เป็นฝั่งของ CME และ Deribit นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาต่ำสุดอยู่ที่ช่วงของ 26315 นะครับ แต่ว่าราคานะครับ เนื่องจากว่า option มีการปรับตัวแล้วก็มีการพุ่งทะยานนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับทำให้การเล่น option รอบนี้นะครับ มีการถ่าง gap ที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ gap เนี่ยมีการขยายเพดานจาก call option นะครับไปด้านบนนั่นเองนะครับทำให้การดู settlement นะครับในฝั่งของ Deribit แล้วก็ CME นะครับไม่สามารถใช้ได้ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็นับเป็นน่าจะเป็นครั้งที่ 5 นะครับในรอบปีนะ น้อยนะเดือนหนึ่งเล่นกันอยู่ 4 รอบนะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ทำให้เห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าช่วงที่ Bitcoin นะครับไม่สามารถดู gap ของ Option ในรอบสัปดาห์ได้อย่างชัดเจนเนี่ยวิธีการดูของ CME กับ Deribit ในรอบสัปดาห์นั้นอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ Wait and see อาจจะเป็นหนึ่งใน strategy นะครับที่ทำให้เราจำกัดความเสี่ยงได้ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันนะว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ รอบนี้นะครับฝั่งของ Bitcoin นะครับเริ่มเห็นเป็น Channel นะครับแต่อาจจะมองเป็นภาพ Bear Flag ได้นะครับก็คือ Rally ขึ้นนะครับแล้วก็จะถึงจุดสุดท้ายนะครับแล้วดิ่งตัวกลับลงมานั่นเองนะครับรวมถึงฝั่งของ Indicator นะครับค่อนข้างที่จะเกาะฝั่ง 50 ขึ้นไปนะครับทำให้เห็นได้นะครับว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็น Continue Uptrend อยู่นั่นเองนะครับบวกกับ ยังไม่เห็น bearish divergence นะครับด้านบนนะครับยังคงวิ่งตามเป็น convergence อยู่นะครับก็คือ indicator กับกราฟนะครับสัมพันธ์กันยังไม่มีการผันแปรกันนะครับทำให้เห็นการลงอย่างชัดเจนนะครับหลังจากเห็นฝั่งของ bullish divergence นะครับที่เป็นเส้นสีเขียวด้านล่างนะครับทั้ง time frame day และ 4 ชั่วโมงครับก็มีการผลักดันราคานะครับกลับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับใน move ต่อไปที่เราจะมองนะครับเริ่มจากฝั่งของ option นะครับ call option รอบนี้นะครับปรับตัวเพดานนะครับทำให้เห็น gap อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ28045นะครับแล้วก็ฝั่งของ put option นะครับอยู่ในช่วงของ 26,000นะครับ25892นะครับทำให้ real pain อยู่ในช่วงของ 26969นะครับหรือประมาณ 27,000ถ้วนนั่นเองนะครับจะเห็นได้นะครับว่าราคานะครับจะติดอยู่ในช่วงของ 27,500นะครับเป็นอย่างที่เราวิเคราะห์กันในทุกๆสัปดาห์นะครับปกติแล้วเนี่ยจะวิเคราะห์ high ของรอบที่แล้วนะครับมองไว้ว่าน่าจะอยู่ในช่วงของประมาณไม่เกิน 27,500นะครับและก็จริงๆแล้วเนี่ยราคานะครับขึ้นมาสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 27,409นะครับแต่ว่าเห็นได้นะครับว่าเวลาเล่น option เนี่ยมักจะไม่ไปถึงเป้าสุดท้ายที่เรามองเห็นนะครับก็คือทะลุเป้ารองสุดท้ายนะครับแล้วก็เกือบจะถึงนั่นเองนะครับยกเว้นว่ามันจะ bullish จัดๆเลยนะครับแต่ก็มีเหตุผลนะครับว่าทำไมราคามันถึงได้มีการ rebound ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราดอกเบี้ยต่างๆนะครับที่ยังคงไว้ด้วยนั่นเองครับนี่ก็เป็น teaser เบื้องต้นนะครับในรอบสัปดาห์นี้ที่จะมีการประกาศนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอีกครั้งแล้วก็คิดนะครับว่ารอบนี้จะสุดตรงไหนกันแน่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับของนะก็ลองดูนะครับวิธีการดูรอบนี้นะครับมองได้ถึง3 scenario นะครับก็มองได้นะครับว่าถ้าเกิดเรามาดูในช่วงของ channel ที่เป็น4ชั่วโมงครับเราจะเห็นได้ว่าอาจจะขึ้นมาด้านบนนะครับ test กับ hidden bearish divergence นะครับถ้าไม่ break out ขึ้นไปนะครับก็อาจจะติดแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็ย่อลงมานะครับย่อลงมาถึง real max pain real max pain ตรงนี้นะครับต้องเลือกว่าจะ bounce นะครับหลังจากที่ลงมา retest แล้วนะครับกลับขึ้นไปด้านบนในช่วงของ 28,000 หรือว่าจะ break down นะครับลงมาด้านล่างที่เป็นเส้นสีเหลืองนะครับแล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมองว่าเป็นสีม่วงนะครับก็คือลงมาด้านล่างติดแนวต้านนะครับเส้นประตรงนี้นะที่ผมดูไว้ให้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็คือเคยเป็นทั้งแนวต้านนะครับแล้วปัจจุบันนะครับกลายเป็นแนวรับนั่นเองนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตีเส้นไว้นะเพราะผมกะไว้แล้วนะครับว่าใช้เส้นประเนี่ย เล่นมาตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นได้นะครับว่าในช่วงของ triangle นะครับที่เคยเล่นผ่านมานะครับแล้วก็รวมถึง breakout นะครับที่เป็น breakout sideways นะครับแล้วก็ผันแปรนะครับกลายเป็น bear flag ที่เป็น channel วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับตรงนี้ครับก็เลยเป็นแนวรับด้วยนั่นเองนะครับก็อาจจะลงมาด้านนี้นะครับแล้วก็ rebound กลับขึ้นไปด้านบนนะครับ rebound กลับขึ้นมาอาจจะติดแนวต้านที่เป็น real pain หรือว่า breakout ขึ้นไปแล้วค่อยกลายเป็น scenario ที่เป็นสีฟ้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือทำเป็น Dow Theory นะครับหลังจากที่เราเห็นอยู่ในช่วงโซนตรงนี้นะครับเราต้องรอให้กราฟเฉลยก่อนนะอาจจะทำเป็น lower high นะครับหรือว่า high ที่ต่ำลงนั่นเองนะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จากที่ลงมาด้านล่างนะครับ ค่อยมา test put option อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าปัจจุบันนะครับ RSI นะครับค่อนข้างที่จะเกาะเกิน 50 นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยยอมหลุดมาด้านล่างนะครับ เป็นสัญญาณที่บ่งบอกนะครับว่ายังเป็น continue up trend อยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนเทรนอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับ เหมือนเช่นเดียวกันนะกับก่อนที่จะ break out ขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ใต้ 50 นะครับในโซนของ RSI นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็เริ่มอยู่ด้านบนนะครับ จนกว่าจะเห็น bearish divergence หรือ hidden bearish ตัวใหม่นะครับ แต่ผมมองว่า bearish divergence จะมีผลมากกว่านะครับ ในฝั่งของ time frame day นะครับ เราจะเห็นได้ว่าพยายามที่จะเข้ากลับมาใน channel นะครับที่มองเป็น bear flag ขาขึ้นนะครับ หลังจากที่ขึ้นก่อนนะเราค่อยลงนะ bear flag นี่คือเป็นการ sideway up นะครับเพื่อขึ้นแล้วค่อย break down นะครับลงมาด้านล่างนะครับ และจากตรงนี้นะครับก็เป็นการที่จะวัดใจกันอยู่นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้องหมึกเขาใช้วิธีดูส่วนตัวของเขานะครับ ก็คือใช้จากจุดที่เคยอยู่ด้านบนนะครับ ก่อนที่จะถูกถล่มลงมานะครับ และจนถึงล่างสุดนะครับ1กับ0นะครับทำให้เห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดไม่เกิน 50เนี่ยก็คือเส้นสีม่วงนะครับ มีโอกาสที่จะเป็น dead cat bounce ได้นั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ถามว่าครบเงื่อนไขที่จะเป็น dead cat bounce หรือยังเนี่ยในส่วนตัวนะครับของผมกับน้องหมึกเนี่ยดูแยกกันนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูในส่วนของการทำไส้นะครับไส้เนี่ยขึ้นมาใน 50%แล้ว แปลว่าสามารถที่จะลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่ใช่นะครับ เนื้อเทียนเนี่ยเกาะกลุ่มนะครับขึ้นไปด้านบนนะครับทำลาย hidden bearish divergence นะครับแล้วก็ขึ้นไปหา call option นะครับตรงนี้จะ cancel นะครับไม่ใช่ scenario สีเหลืองนะครับแล้วก็สีฟ้าที่มองว่าขึ้นมาติดแนวต้านด้านบนนะครับแล้วก็ลงมาทะลุเป็นเส้น scenario สีเหลืองนะครับซึ่งก็จะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ dead cat bounce นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็จะมองได้นะว่าภาพรวมใหญ่นะครับถ้าจะมองเป็นฝั่งขาขึ้นมองเป็นสีฟ้ามองเป็นขาลงเป็นสีม่วง ถ้ามองเป็นฝั่ง dead cat bounce นะครับเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งมีผลมาจากสีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ต้องดูก่อนนะว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยปิดกราฟเนี่ยจะพุ่งทะยานไปได้ไกลแค่ไหนนะครับซึ่งก็ยังเหลืออีกประมาณ 15 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็นกราฟ time frame day นะทำให้เห็นได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าจะเลื้อยขึ้นมากลับเข้ามาอยู่ในกรอบเนี่ยก็เป็นไปได้นะแต่ผมมองว่าต่อให้ผ่าน Hidden Bearish Divergence ลูกนี้นะครับก็ยังต้องเจอลูกต่อไปนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองว่าการส่งผลของ Hidden Bearish Divergence ถูกทำลายนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยสามารถส่งได้ถึงปลายยอดของ bullish divergence นั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่า bullish divergence ถึงไหนนะครับก็ถึงเส้นประสีเขียวนะครับอย่าบอกนะว่า 28,000นะฮะ28,500 นะ ถ้าเป็นราคาปัจจุบันนะครับสูงสุดที่เคยขึ้นมานะครับก็จะอยู่ที่ 28,730 นั่นเองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าจะมาเล่นตัวนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า hidden bearish divergence ของลูกนี้ก็ยังคงอยู่นะครับใน time frame day ด้วยนะอาจจะยังคงโดนกดอยู่นั่นเองนะครับ ต้องลองดูเบื้องต้นนะครับเราเล่นในรอบสัปดาห์เพราะงั้นคือการมองใน time frame day เนี่ยมันสามารถมองย้อนไปได้ไกลก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าไอการมองแท่งแค่แท่งใกล้ๆตรงนี้ก็เล่นเป็นสัปดาห์แล้วนะครับเพราะงั้นเราจะต้องวิเคราะห์กันทุกครั้งนะครับอันนี้ผมวิเคราะห์ล่วงหน้าให้อีกประมาณ2อาทิตย์นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ขอแค่กราฟแท่งเทียนเฉลยก่อนนั่นเองนะครับ เพราะเราเล่นตามกราฟนะครับ ไม่ได้เล่นเดากราฟนะ แต่ว่าก่อนกราฟจะเกิดก็ต้องเดาซะหน่อยนะฮะ <laughs> และในส่วนของฝั่ง CME นะครับ CME เนี่ยมีการปิด gap ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาปิด gap อีกเนี่ย ผมมองว่าจะพยายามขึ้นมาด้านบน แล้วก็โดนติดแนวต้านมากกว่านะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยยังคงรอคอยนะครับ รอคอยเสมอนะครับ ให้ลงมานะครับ แต่ว่าไม่ยอมลงมาสักทีนะครับ ถ้าเป็นเพลงนะครับ ก็คงต้องไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเทรดนะครับ ก็คงบอกว่าไม่ว่าจะสูงแค่ไหนนะครับ ก็ short ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานะครับมองว่ายังคงเป็นการลงอยู่นะครับ เราก็คงมอง theory แบบนี้นะครับ ว่าจะไม่เกินนั่นเองนะครับ ขอแค่ไม่เกินนะครับ ไม่เกินหัวเนี่ย เริ่มเละละ <laughs> ผมก็มองว่าตรงนี้นะครับ ก็ยังสามารถที่จะมองเป็นลงได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิด cancel นะครับ ก็ต้องดูนะครับว่า bullish divergence นะครับ ดันขึ้นไปหรือเปล่าครับ แต่อย่างว่านะครับ การดู CME เนี่ย เราจะดูเป็น gap เป็นหลักนะ แต่ที่ผมมาวาดตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามันโล่งนะครับ <laughs> กราฟเก่าผมเละแล้ว <laughs> ในฝั่งของ Ethereum นะครับ รอบนี้ gap ค่อนข้างที่จะขยายมากขึ้น แต่ที่สำคัญนะครับ จุดที่น่าสนใจ gap ของ Put Option ไม่เปลี่ยนแปลง มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ แปลว่าราคาของ Put Option เนี่ยมีแนวโน้มว่าแค่ขยาย gap ขึ้นมาให้ Real Supply กับ Call เนี่ยหายใจนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าถ้าเกิดว่าฐานไม่ปรับขึ้นมาตาม Bitcoin ด้วยเนี่ย มีแนวโน้มนะครับ มี 2 อย่างก็คือ Bitcoin ยังคง lead ตลาดอยู่นะครับ กับแบบที่ 2 ก็คือขึ้นเพื่อลงอยู่นั่นเองนะครับ วิธีการดู Option นะสามารถที่จะ predict ตลาดล่วงหน้าได้ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ call option รอบสัปดาห์นี้นะครับ ในฝั่งของ Ethereum อยู่ในช่วงของ 1,700 ถึง 1703 ครับ Put option อยู่ในช่วงของ 1550 นะครับ หรือประมาณ 1546 นะครับ Real Supply อยู่ในช่วงของ 1624 นะครับ จะเห็นได้ว่าราคานะครับ ตอนนี้เนี่ย Real Supply ขยับเพดานกลับขึ้นมาด้านบนนะครับ แต่ว่าจะมีแนวโน้มนะครับว่าถ้ามอง Hidden Bearish Divergence นะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าในช่วงของ 31 สิงหาเนี่ย จะยังคงเป็นแนวที่ยังกดอยู่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถูกดันกลับมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ไปดูด้านบนเหมือน Bitcoin เช่นเดียวกันนะครับ แต่อันนี้เป็น Time Frame Day นะ ถ้าเกิดย้อนกลับมาดูใน Time Frame ของ 4 ชั่วโมงครับ จะเห็นได้ว่าจะต้องผ่านด่านของ 1,700 หรือว่าตัว Call Option นะครับ 1,726.5 นั่นเองนะครับ ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนนั่นเองนะใน Time Frame 4 ชั่วโมงครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเห็นแนวรับนะครับ ถึงจุดที่ผมบอกไว้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับ ว่าคิดว่าถ้าลงมาเนี่ยก็คงลงมาตาม scenario สีม่วงนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตรงนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนเพดานนะครับ เราก็ต้องมาดูกันตรงนี้นะครับ ว่าเทรนด์จะคงขยับเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รอบนี้อาจจะไม่มี scenario ของแบบ Ethereum นะครับ เพราะว่าดู Bitcoin เป็นหลักเลยนะ ถ้า Bitcoin วิ่งยังไง Ethereum มักจะวิ่งตามนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดมันวิ่งไปในทางเดียวกันนะครับ แล้วก็เงินค่อนข้างที่จะเริ่มกลับมาหมุนเป็น segment แล้วนะครับ เงินนะครับไหลเข้าเหรียญเล็ก เหรียญกลาง แล้วก็เหรียญใหญ่นะครับ แล้วก็ Bitcoin กับ Ethereum เนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลักที่วิ่งพร้อมๆกันอยู่แล้วนะครับ เวลา dump เนี่ย ถ้าคนอยู่ในตลาดจะเห็นได้นะครับ ว่าเวลามันขึ้นลงเนี่ยมันจะแบ่งเป็นกลุ่มเหรียญอยู่แล้วนะเริ่มกลับมาเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือเงินวนนั่นเองนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ สำหรับ Ethereum นะครับในส่วนของ CME นะครับก็มีการปิด gap ไปเรียบร้อยเช่นเดียวกับของ Bitcoin นะครับแต่ฝั่งด้านล่างที่ยังคงรอคอยนะครับก็ยังไม่ลงมานะครับก็ยังรอที่เป็น scenario สีเหลืองนั่นเองนะครับแต่ว่าฝั่งของ Ethereum นะครับหา Dow Theory ที่ค่อนข้างจะเห็นชัดเจนกว่าของ Bitcoin นั่นเองนะครับเพราะว่าจะเห็นได้นะครับว่าจากตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ขอแค่ไม่เกินตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะลงอีกได้นั่นเองนะครับ ก็ยังจะให้ลงให้ได้นะขนาด rebound ขนาดนี้นะครับ <laughs> ก็อย่างว่านะครับก็ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ต้อง short ถึงนะครับถ้าเกิดว่ามันจะลงเราก็ต้องได้ไปด้วยนะ <laughs> ลองดูนะครับ สำหรับ Option Block รอบนี้นะครับจะเห็นนะครับว่ามีตัวเลขแปลกๆนะมี 27,000 มาด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องหมึกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ด้านบนขนาดนี้นะครับมันมักจะเป็นตัวหลอกนะแต่ของจริงนะครับมันอยู่ที่ด้านล่างนะ 26,000 25,500 แล้วก็ 25,000 นะครับแต่ว่าผมให้น้ำหนักของ 25,500 นะครับกับ 25,000 นั่นเองนะครับซี่ว่าจะเป็นตัวบอกนะครับว่าลงไปจะไม่หลุดนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นแนวรับด้านล่างนะครับที่เคยฝ่าขึ้นไปนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาวิ่งอยู่ในโซนของ 26,000 นั่นเองนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ตัดประเด็นนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในรอบสัปดาห์เนี่ยวิ่งแรลลี่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับมีโอกาสนะครับที่ราคาจะวนกลับมาที่เดิมได้นะครับแล้วก็จะเป็นตาม scenario ที่เป็นไม่ว่าจะเป็น Dead Cat Bounce นะครับหรือว่าจะเป็น scenario สีม่วงนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับหรือเป็นการที่จะลงมา retest นะครับแล้วไม่ผ่านนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น breakdown ลงมาด้านล่างนั่นเองนะครับ และในส่วนของฝั่ง Ethereum นะครับเท่าที่เรามองกันไว้เนี่ยปัจจุบันมีตัวเลขเดียวเลยนะครับซึ่งก็คือ 1,500 นะครับยังคงไม่เปลี่ยนแปลงนะมาแปลกจริงๆนะรอบนี้ put option นะครับไม่ขยับเพดานลงนะครับแต่ย้ำอยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่ายอมให้ call option นะครับขยับขึ้นไปนะครับเพื่อจะได้หายใจไม่เหมือน Bitcoin นะครับที่ขยับขึ้นมาทั้งแผงนะครับแล้วก็ถ่าง gap กว้างขึ้นมาอีกนะครับปิดตัวอยู่ข้างล่างพอมาข้างบนก็ขยับขึ้นมาทางแผงนะครับแล้วก็ขยายถ่างขึ้นไปนะครับทำให้เห็นได้ว่า call กับ put นะครับมี gap ที่ ทำให้หายใจแล้วก็สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าทิศทางเนี่ยพยายามที่จะเลือกเป็น sideway up นะครับแต่ต่างจากของ Ethereum นะครับที่ขยายฝั่งของ call ขึ้นไปให้อย่างเดียวนะแต่ put ยังคงย้ำอยู่ที่เดิมนะครับอาจจะบ่งบอกสัญญาณได้อยู่ที่เคยบอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะต้องดูกันนะครับว่า 1,500 เนี่ยเป็นจุดที่บอกว่าจะลงไปไม่ถึงนะครับก็แน่แหละนะ <laughs> ตอนนี้นะครับ Ethereum มันก็เลยกลายเป็นว่าให้ดู Bitcoin เป็นหลักก่อนนะครับ ในฝั่งของข่าวในรอบสัปดาห์นะครับจะเจอกับตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่จะเป็นฝั่งตั้งแต่ของยุโรปนะครับ Final Call CPI นะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีผลมากนะครับวันที่ 20 นะครับที่จะเป็น Week Index ที่ปิดนะครับแต่ว่าก็จะเจอสิ่งสำคัญนะครับก็คือ FOMC Meeting นะครับที่เป็นการประชุมสรุปตารางนะครับของการประชุมของสัปดาห์ก่อนที่จะเอามาประกาศสรุปในรอบเดือนนี้นั่นเองนะครับและสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือจะเป็นการวิเคราะห์นะครับในช่วงของวันที่ 21 ช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับหรือเป็น Federal Fund Rate นะครับที่จะตัดสินใจนะครับว่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่เรากำลังเห็นนะครับก็คือ previous เนี่ยเป็น 5.5% นะครับแล้วก็ปัจจุบัน forecast อยู่ที่ 5.5 แปลว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็มีแนวโน้มนะครับว่าอาจจะ ทำให้กราฟนะครับสามารถที่จะขยับกลับขึ้นไปได้อีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่าทำให้เห็นได้นะครับว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยไม่มีการปรับนะครับก็จะไม่มีการกดกราฟนะครับกราฟยังคงสามารถที่จะวิ่งแรลลี่กลับขึ้นไปได้อีกนะครับซึ่งแปลว่าราคา 27,500 หรือว่า Hidden Bearish Divergence นะครับอาจจะถูกทำลายได้นะครับแต่ถ้าเกิดทำลายเนี่ยก็ยังเจอ Hidden Bearish นะครับที่ก่อนที่จะกดกราฟหนักๆขึ้นมานะครับอยู่ในช่วงของ 28,000 กับ 28,500 นะครับที่ยังคงรออยู่นะครับและตรงนี้เป็นจุดสำคัญครับเป็น turning point เลยนะแต่ว่าเบื้องต้นนะครับผมมองเป็น step ก่อนนะ 27,500 ยังคงกดอยู่นั่นเองนะครับ และในส่วนของ VIX Index นะครับหรือว่า Volatility Index นะครับจะเห็นได้ว่ายังคงกดตลาดอยู่นั่นเองนะครับทำให้ยังเรียกว่าอยู่ใน sideway นะครับไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์ตลาดได้มากกว่านั่นเองครับ และสำหรับอย่างสุดท้ายนะครับที่จะเอามาบอกเพื่อนๆนะครับก็คือแนวรับและแนวต้านนะครับต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเริ่มจากแนวรับกันก่อนนะครับแนวรับนะครับก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่ 27,000 นะครับแล้วก็ 26,200 นะครับ 25,850 นะครับจนถึง 25,500 นะครับแล้วก็สุดท้ายอยู่ในช่วงของ 25,289 หรือประมาณ 25,000 นั่นเองนะครับก็จะตรงกับ Option Block นะครับที่ว่าถ้าเกิดว่าลงมาตรงนี้ต้องไม่หลุดแล้วนะครับแล้วคุณต้องไม่พลาดนะครับที่จะกลับขึ้นไปนะครับเพราะถ้าเกิดมันมากกว่า 24,900 ที่เป็นโลล่าสุดนะครับผมมองว่าตรงนั้นก็สวยอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับว่าตลาดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ขึ้นไปแล้วค่อยกด short นะครับมันก็สามารถที่จะเล่นได้ทั้ง2ทางนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดแบบไหนนะครับสามารถที่จะเอาไปใช้ประกอบนะในส่วนของแนวต้านนะครับจะมี 27,300 นะครับ 27,638 หรือประมาณ 27,500 นะครับและสิ่งสำคัญนะครับอยู่ใน pivot point ที่ 2 และ 3 ที่เป็น resistance นะครับจะอยู่ในช่วงของ 27,862 นะครับหรือประมาณ 28,000 นั่นเองนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับ 28,321 นะครับคุณไหมก็จะเป็น 28,500 นั่นเองครับที่ผมบอกนะแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยจะวิ่งไปไม่ถึงนั่นเองนะครับแม้ว่าเราจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่า 28,500 มันอยู่ด้านบนนะครับแต่ปกติมักจะขึ้นไปไม่ถึงนะครับซึ่งอันนี้มันก็มีแนวโน้มนะครับลองดูนะในรอบสัปดาห์นะครับเป็นการวิเคราะห์รายสัปดาห์นะครับในตัวเลขนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรานะครับและยังไงพบกับผมในรายการ Crypto Update ในช่อง srisiam ได้อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปครับสวัสดีครับ พยายามฟังทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็แก้ไขทุกอย่างที่ทุกคนจะคอมเมนต์แนะนำติชมมานะครับอาจจะยังทำได้ไม่สมบูรณ์นะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้งานเยอะนะแล้วทำให้คลิปนะครับวันนี้อัดซ้ำ2รอบนะทำให้ตอนนี้นะครับเบอร์ลิ้นเปรี้ยนะครับพูดไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแล้วนี่ก็ต้องมา พูดสิ่งเดิมนะครับซ้ำใหม่นะครับ ทำให้น่าจะยังติดนิสัยพูดนะครับนะครับอยู่นะยังไงก็ขอโทษด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวไงแก้ให้ครั้งต่อไปนะจะพยายามแก้ให้โอเคครับมีอะไรแนะนำติชมได้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากนะครับทุกคน